โอเคนะครับ ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียวยาบนะครับ แล้วก็อยู่กับผมเองครับแอลนะ โอเค วันนี้น่ะ ก็เป็นวันที่ 49 ของเซิร์ฟเวอร์ 666 และผมก็ขาย ID ไม่ออก โอเค <laughs> เราไม่ได้เจอกันนานนะ เพราะผมซุ่มนะครับ ซุ่มทำ แล้วก็มันไม่มี คอนเทนต์ที่ผมจะทำได้ เพราะผมเป็นสายเติมน้อย ที่ไม่รู้มันจะทำที่อะไร เพราะมันลงแข่ง มันทำอะไรไม่ได้เลยนะ ก็วันนี้ก็มาเพื่อที่จะทาจัด เขาเรียกว่าหน้ากากหวานปลุกตื่น เป็นตัวที่ผมรอคอยที่สุดในโลกนะ โดยที่เตรียมไว้ที่ 222 20 ใบนะ แต่ก็อาจจะมีเพิ่มกว่านี้ แต่ตัวอื่นนะ โอเค ผมก็มีอันนี้ 81 ใบ มาดูกันว่าความเกลือของผมเนี่ยจะยังอยู่ไหม เฮ้ย มันสูงสุดเปิดได้ที50 ใบวะ ไป เฮ้ย เปอร์เซ็นต์มันอย่างนี้เลยเหรอ ไม่แย่นะ ถ้าคุณเก็บครบ 50 ใบแล้วมันออกอย่างเงี้ย ไม่แย่เลยนะ เพราะว่าถ้าออกแบบเนี้ย เฉลี่ยมันจะแบบไม่เท่ากันนะ เฮ้ย ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย 271 ใบ โอ้ นะ ความเกลือผมจะยังอยู่ไหม แล้วก็ผมเตรียมตั๋วดำไว้ให้กาโร่เรียบร้อยนะ นี่นะ ยังไงก็ครบนะ กาโร่มาซื้ออีก ไอ้ 36 ใบไงก็ได้กาโร่นะ ผมจะจัดกาโร่เลยนะ แต่ว่าตอนนี้หน้ากากหวานก่อนต้องมา เพราะว่าถ้าเราได้หน้ากากหวานเนี่ย
俺の街に落ちてんじゃねえ。
คือ เขาเรียกว่าไงนะครับ คือเรามีตัวบูทความเร็วเนี่ย แล้วกาโร่ก็เปิดก่อนเนี่ย เป็นตัวอะไรที่ดีมากนะ แล้วผมว่ามีคนเนี่ยซุ่มเอาหน้ากากหวานด้วยหลายคนนะ ผมว่าน่าจะมีเยอะ เพราะหน้ากากหวาน
落ちてんじゃ
ปลุกตื่นเนี่ย มันคือแบบ มันหล่อมันตึง สุดยอด สุดตึงนะครับ คือถ้าได้มาเนี่ยก็เก่ง PVP สำหรับเซิร์ฟนี้นะ สำหรับสายเติมน้อยได้เลยนะ ก็ประมาณนั้น ไป 30 ใบ ดูกันว่าผมจะได้สัก 2-3 ตัวไหม ไป 30 ใบ ไป ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ แล้วก็วันนี้ก็มาดูว่าเซิร์ฟนี้เป็นยังไงบ้าง คนเล่นเป็นยังไง อันดับผมอยู่ที่เท่าไหร่บ้างนะ ก็เดี๋ยวไปดูกัน แต่วันนี้ขอสุ่มกันนะ ไป 40 ใบนะครับ โอ้ ผมดองไว้นานมากนะ เพราะว่าแทบไม่ได้ หลังจากที่วันนั้นที่สุ่มไปก็แทบไม่ได้ เขาเรียกว่าไงครับ แทบไม่ได้สุ่มเลยนะ กักไว้ มันก็เลยไอเดียอาจจะยังไม่โตนะ เพราะว่าขาด SR บางตัวนะ แต่วันนี้แหละ เต็มเหนียว ไปครับ 60 ใบ ไป 70 ใบ โอ้ย ยังไม่เห็นวี่แววนะ หน้ากากหวาน ยังไม่เห็นคุณนะ ผมยังไม่เห็นคุณนะ 80 ใบนะ โอ้โห มันเอาจริงวะ มันอยากจะเอาจริงกับผมอยู่ ไอ้ดวงตัวนี้ บักบักบักโอ้ย ไปครับ90ใบ50ใบ ถ้าได้220นะเราก็ได้การันตีนะ การันตีกล่องสีเหลืองกล่องตัวนะแล้วก็อุปกรณ์ของหน้ากากหวาน V2 ด้วยนะ เฮ้ย โอ้โหเด็กนะครับจักรพรรดิเด็ก
あれ、
แขนกลอลหม่าน
また1位の人来てないんだ。
ขออย่าแชะหนึ่ง
会いたかったのに。
นะครับเท่าไหร่นะ100ใบนะ100ใบออกตัวหนึ่งนะครับออก SR นะ SSR นะออกตัวทองกายแสงสีทองที่กาก ระดับหนึ่งไป110นะครับ110จะบอกผมจะไม่ได้สักตัวเลยเอาดี ผมจะไปอัพดาวให้มันนะ ไม่เอานะแบบนั้นอะ120นะ สงสัยต้อง270ใบแล้วมั้งดูทรง จบแหละ ปึกปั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 กปึก โอ้โหยังเงียบอยู่นะครับ130ใบไปที่140ใบนะครับ ไป140ใบโจ๊ะเข้าไป เฮ้ย เฮ้ยข้าคือคนที่โอ้โห ด้วง ถ้างั้นทองตัวสุดท้ายมันน่าจะการันตีหน้ากากหวานแล้วนะครับ ถ้าได้หน้ากากหวานติดๆกันนี่ก็คงแบบตึงอะ140ใบออกนะถ้าเรามีออกไปอยู่นะครับ70ใบแล้วก็อีก60ใบนะออกทองตัวที่2น่าจะเห็นทองตัวที่3ได้นะครับ150ใบไป ไป160ใบ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ยังเงียบยังเงียบ170ใบ ไปครับผม แล้วผมก็อาจจะเก็บตัวแดงไปอีกนะเพื่อที่จะอัดเอาตัวอื่นนะที่เป็นตัว S ตัวทองนะตัว SSR หรืออาจจะเป็นตัวปลุกตื่นหรืออนาคตตัวแดงอาจจะใช้กับ SSR บวกก็ได้นะใครจะไปดู จะได้มีครบทุกตัวไว้ผลทิกเกอร์ก็ยังดีนะ ก็200ใบแหละ210เปิดเข้าไป เฮ้ยกระตุกกระตุกแบบนี้มันกระตุกหลอกหรือไม่กระตุกหลอกอุ้ยไม่กระตุกหลอกทางก็ได้แล้วแหละฉันไม่ได้เป็นคนใจอ่อนขนาดนั้นนี่มาแล้วของแท้
今日は歌手として
200 เท่าไหร่เนี่ย
新曲の宣伝に。
ขออนุญาตดู210ใบนะโอเคครบ220 220 220โป่งเข้าไป โอ้โหเงียบจัดเงียบจัด แล้วก็เดี๋ยวสุ่มตัวม่วงด้วยนะวันนี้ก็สุ่มตัวม่วงด้วย30ใบ อยู่ไหนวะ นี่ไง ไป โบกเข้าไปรับเข้าไปคือ โอ้ย นี่นะครบพอดีนะ220ใบนะ อ้าว What the ผมนับดีแล้วผมเพิ่งสุ่มไป200ใบเหรอวะ ตอนแรกมันลบ70ไอ้เหี้ยนับมั่ว โอ้ คนนับมั่วจบแล้ว
俺の街に落ちてんじゃねえ。
นับม่วงแต่ตอนไหนวะเนี่ย ไป220ของแท้ครับเนี่ย
俺の街に落ちてんじゃ。
เฮ้ย ที่ไรเทียมทานโซนิกนะโซนิก V2 ของใครนี่ โมงี้ เฮ้ยทำ5ดาววะ ไม่มีโซนิกโมงี้5ดาวนะ ก็สปีด ผมไม่มีคนแบบสุ่ม หน้ากากหวาน V2 เลยเหรอ ถามจริง โอ้โหมันจะไม่มีนะ ก็ยังมีคนที่แบบนี่ไงเจอคนสุ่มนะสุ่ม แต่ผมนี่ซุ่มแท้ซุ่มแท้ แท้กว่านะ อย่างตัวนี้ผมอาจจะเอาตัวอื่นนะแต่ได้ตัวเดียวไม่คุ้มอาจจะเอาคิงปลดฟิกเกอร์แต่มันไม่คุ้มมันไม่คุ้มมันไม่คุ้ม เพราะว่าหน้ากากหวานตัวเดียวไม่คุ้มนะผมไม่มี
今日の俺は昨日より
แบบว่า
僕は正義の味方だ。
นี่เลยนะ ก็เดี๋ยวเอามาเข้าทีมก่อน ตอนนี้ทีมผมก็เป็นอย่างนี้นะผมมีกาโร่เอเดอาผมก็ไม่ได้เอาเข้าทีมนะเอเดอาบวกเพราะว่า ผมก็ไม่ได้ทำให้มันเพิ่มกำลังรบของตัวเองนะ ก็ ยังไม่รีบ ใส่แทนแล้วก็กาโร่มาก็ใส่แทนฟูมิกี้ไอ้ทาคุมากี้ โอเค
速やかに。
ก็ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวไปสุ่ม แล้วเราไปสุ่ม ตั๋วม่วงกันต่อนะ30ใบ30ใบออกอยู่แล้วนะออก ไอ้สัตว์ออกยังไงมันก็ ออกนะมันออกแน่นอน ผมเชื่อมั่นอย่างนั้น ถ้ามันออกก็ เราก็จะไปกันได้ยาวกว่านี้ ผมเลือก ราชาทะเลลึกนะครับเพราะว่า มันไปแบกด่านปีศาจได้เยอะอยู่นะครับเพราะว่ามันน่าจะต่อยแรงสุดแล้วละมั้ง <coughs> ต่อยแรงสุด แล้วก็ ทำให้เพื่อนออกได้ดีด้วย ออกได้อีกทีหนึ่งแล้วก็ไล่โจมตีอีกทีหนึ่ง ไม่พูดความแรงกดทีเผลอไป กดทีเผลอไปกดทีเผลอ
俺の街に落ちてんじゃ。
กดทีเผลอเฮ้ยกระตุกกระตุกเฮ้ย เฮ้ย เฮีย ช็อก What the fuck 10 ใบ มันมาหาผมแล้ว มันมาหาผมแล้ว10 ใบ หวานเจี๊ยบ มันมาว่ะ